น็อกตัวหนึ่ง
ออกไปแซงกันหมดอะ
ได้เลยครับตีดาวสิบดวงคุณมากครับ
สรุปก็คือเล่นมาบวกไป บวกไปสามหมื่น
เอาเยอะจังอ่ะช้าง เอาเยอะจังอ่ะเพื่อน
การตีหนึ่ง
เดี๋ยวกูไปลงอิฐบนให้ก็ได้งั้นนะ
อยากเล่นโป๊กเกอร์ว่ะ เล่นนี้มันแบบมันแบบ มันแบบมัน
ไอ้เหี้ย
มันดวงอ่ะมันชั่ววูบอ่ะ อะไรวะ โป๊กเกอร์มันได้แบบ
เกี่ยวเสาไฟ
เดี๋ยวบอกให้แบงค์ทำดีกว่าแบงค์มันทำได้
ผมมีชี้แผ่นนะ
แบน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  เฮ้ยรถมา
ขับผ่านขับผ่านขับผ่าน
อย่าแมวข้อเฮีย
เมื่อกี้ไม่ติดกล่อง
มันโดนแบบเฉียวๆอ่ะเป้าไม่ค่อยจิกเลย เออไม่ไม่ไม่ค่อยจิกไม่ค่อยจิก
โอเค
จอดระเบิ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 ดใช้ระเบิดเอา
วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่า
ตรงไหนพี่เพิ่ม เอาขวาได้เพิ่มเราเอาเลยต้องเอาเลยนะ
เจอเลย
เออ
จากบวกสอง
วิ่งไปที่รถมันแล้วขับมาตรงเลยสมองไว้เออ
บวกสองแสน
ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงกูจังเลยเย็ดแม่เดี๋ยวก่อน
สมองไปแล้ว
จะกลับมาบ้านเดิมใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 เอ้ย
Discord ผมชื่อ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
เปลี่ยนไม่ได้
โอ้โหเหี้ยกินแป๊บเดียว
เฮ้ย จอดจอดยางจอดยางเพิ่ม
บ้านบ้านสองชั้นแทนเดี๋ยววะ
ไปไหมไปไหม
เฮ้ยลงลง เพื่อนลงลงบีบอกทิศดิ
อ๋อเห็นแล้วพี่บู น็อกแล้วพี่
ได้อยู่นะ
เข้าบ้านซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
เข้าเข้าเข้าบ้านยาวพี่
เลี้ยวซ้ายหรือขวา หน้าต่างซ้าย
โกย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 เข้าฝั่งเดียว มาน็อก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 
เดี๋ยวกู reset reset reset
เฮ้ยหลังบ้านมาตัวนึงพี่
อ่าแล้วแล้วแล้ว
มาฝั่งใคร
เนี่ยฝั่งเราเนี่ย
เปิดประตูแล้วบอก
อยู่ทางโกดัง
เดี๋ยวสมองไว้ให้
ขึ้นขึ้น
อยู่โกดังอยู่โกดังพี่ ระวังระเบิดนะพี่
เอาจากการ์ดใบนี้ที่ได้มาเพราะเราได้ที่หนึ่งไง ว่าเราต้องคิดแบบนี้
นิ่งนิ่ง
คิดแบบผมมันจน
ว่าได้อยู่ หน้าต่างปาระเบิดเข้า
ข้างบนมีเกาะสองข้างบนมีเกาะสอง
อันนี้เสียงในโกดังเว้ย
อุ้ยเฮีย
นิ่งเลยพี่ผมว่าต้องแอบละ
ชิด ชิด
จากข้างหลัง
น็อกตัวหนึ่งกูรักไก่มา
เยอะจัด
อยู่กองฟางข้างล่าง
อุ้ยน้องโอ๊ตเด็กเรายอมโดนน็อก
หมายถึงว่าเราจะเข้ามาเล่นแล้ว
โอ้โหวนมาเลยบวกข้างหลังพี่กินหมดแล้วบ้านหมดแล้ว
โอ้โหโดนยิงหายเลย
นัดพี่แต้ม
ชิด
ตัวหนึ่ง
รู้จักปะรู้จักปะ
บนนี้อยู่ได้บนนี้อยู่ได้ผมว่าอยู่ได้อยู่ได้ปะ
ขอบวงอยู่ไม่ได้พี่
เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บนนี้บนนี้
นอนนะ
เออ
ไม่ได้พี่
เจ็ด
โอเคพี่ตามนั้น
คือถ้ากูมีโอกาสในตอนนั้นนะแล้วกูยิงมันจบสกอร์ตั้งแต่ตอนแรกอะไอ้เหี้ยเนี่ยจะไม่ตัวฆ่ากูเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ย